ปอบ ผีปอบเป็นอย่างไร เกิดขึ้นจากที่ไหน การไล่ การกำจัดปอบทำอย่างไร เล่าขานตำนานไทย ขออนุญาตหยิบยกเรื่องราวนี้ขึ้นมา เพื่อเป็นความรู้และวิทยาทาน แก่ผู้ฟังทุกท่าน ปอบเป็นตัวอย่างไร ผมไม่เคยเห็นตัวปอบหรือผีปอบหรอกครับ แต่ได้ทราบจากคำบอกเล่าต่อๆกันว่า ปอบนี้มีรูปร่างเหมือนหนู หรือพังพร คนอีสานมักชอบกล่าวถึงคนที่เป็นปอบว่าหางกำเต็มมือ ซึ่งความหมายว่าคนผู้นั้นมีปอบอยู่หลายตัว ขนาดมีหางเต็มกำมือเลยทีเดียว ผมเคยถามลุงคนหนึ่ง ซึ่งเขาทั้งหลายบอกว่าแกเคยเป็นปอบมาก่อน แต่เวลาผมถามนั้น แกหายเป็นปอบไปนานแล้ว แกเล่าให้ฟังว่าตัวแกเองไม่เคยเป็นปอบ เคยปรากฏแต่เพียงว่าในหน้าแล้ง แกจะเดินออกจากบ้านไปยังอีกหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ไม่ไกลกันนัก พอแกเดินออกจากบ้าน ข้ามท้องทุ่งไปเท่านั้นแหละ มองไปข้างหน้าจะเห็นฝุ่นฟุ้งเป็นระยะระยะ คล้ายกับมีสัตว์จำพวกหนึ่งอีเห็น หรือพังพร วิ่งออกหน้า แต่มองไม่เห็นตัว ตัวแกไปยังไม่ถึงหมู่บ้านนั้นเลย ก็มีเสียงเอะอะโวยวาย หรือไม่ก็เสียงร้องไห้ ดังระงมมาจากหมู่บ้านนั้น แสดงว่าปอบของแกไปเข้าสิงคนเข้าไปให้แล้ว ผีปอบเกิดจากอะไร คนอีสานส่วนมากมักเชื่อกันว่า ผีปอบเกิดจากการเรียนมนต์หรือการเรียนเป็นผีฟ้า ผีแถน ในที่นี้ผมขอจำแนกชนิดของมนต์อย่างง่ายๆ เป็นสองชนิดคือ มนต์พุทธกับมนต์มาร มนต์ใดที่ได้เรียนมาเพื่อป้องกันตัวเองจากการเบียดเบียน ทำร้ายหรือแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวง อาจจะช่วยเหลือผู้อื่นที่เป็นสุจริตชนในยามจำเป็นได้เรียกว่ามนต์พุทธ ถ้าลักษณะตรงข้ามคือเรียนไว้เพื่อทำร้ายหรือเบียดเบียนคนอื่น มีรากฐานตั้งอยู่บนกิเลสตัณหา อย่างนี้เรียกว่ามนต์มาร เช่น วิชาธรหนังบังฟัน ปั้นหุ่นปั้นลอย ไทยเศรษฐี คือมนต์ที่เรียกเพื่อให้ตนเองมั่งคั่งร่ำรวยกว่าผู้อื่น ทำเสน่ห์ยาแฝด ใส่เอาเงิน เสกข้าวขึ้นลาน คือการเป่าเพื่อให้ข้าวเปลือกจากที่อื่นๆเข้ามายังลานตนเอง เพื่อให้ลานตนเองมีข้าวมากมาย มีมนต์อยู่ชนิดหนึ่ง ซึ่งผมไม่กล้ารับรองว่าจะขลังหรือศักดิ์สิทธิ์ จริงหรือไม่เพียงไร แต่จะไม่เอ่ยถึงชื่อมนต์นั้น แต่จะบอกเพียงว่า มันเป็นมนต์สำหรับผู้หญิง เมื่อเสกหรือบริกรรมเสร็จแล้ว จะมีสรรพคุณเพิ่มขนาดของเครื่องเพศได้ มนต์มารเกือบทุกอย่างมักจะมีข้อห้าม ซึ่งภาษาอีสานเขาจะเรียกว่า คลำเอาไว้เป็นข้อห้ามหนักบางเบาตามชนิดมนต์ เช่น ไม่ให้หันมองลงบนบ่อ ไม่ให้กินข้าวในบ้านที่กำลังมีงานศพ มนต์ทุกอย่างจะต้องมีค่าขายค่าครูในภาษาอีสาน ในการเรียน ถ้าเป็นมนต์ในการใช้รักษาคนเจ็บไข้ได้ป่วย เมื่ออาการป่วยนั้นหายแล้วก็จะมีข้อห้ามว่าไม่ให้เรียกค่าสัมมนาคุณหรือค่าครูเกินเท่าที่นี้ ทั้งนี้รวมไปถึงการเรียนเป็นผีฟ้าผีแถน ซึ่งส่วนมากเป็นเรื่องของผู้หญิง เพราะฉะนั้นไม่ว่าหญิงหรือชายก็มีสิทธิ์เป็นปอบกันทั้งนั้น สำหรับผู้เรียนมนต์แล้ว คลำไม่ได้หรือเรียกค่าขึ้นครูเกินกำหนดจะเป็นปอบ ปอบมีหลายชนิด ปอบที่เกิดขึ้นจากสาเหตุดังกล่าวมาแล้วเมื่อมีการเสียปอบ คือให้หมอผีปอบชำระหรือกำจัดเสียบ้าง บางรายก็จะหายเป็นคน บางรายนั้นก็อาจเป็นปอบถึงตาย ปอบนี้จะตามไปด้วย อย่างนี้เป็นปอบธรรมดา แต่บางรายนั้นไม่เป็นอย่างนั้น พ่อแม่ปอบปู่ย่าตายาย ปอบไม่ยอมตาย ตามเป็นมรดกตกทอดถึงลูกหลานอีกที มรดกแบบนี้ ลูกหลานหลายคนก็คงไม่อยากรับไว้ อย่างนี้เรียกว่าปอบเชื้อ ปอบอยู่ชนิดหนึ่ง ปอบแลกหน้า เช่น นายคำไม่ได้เป็นปอบ คนอื่นเป็นเวลาปอบตัวนี้เข้าไปแล้วไม่บอกชื่อตน แต่บอกว่าเป็นของนายคำมี อย่างนี้เป็นต้น เอาชื่อคนอื่นไปแลกกิน เรียกว่าปอบนิสัยเลว ก็ว่าได้ เมื่อปอบเข้าคน ภาษาไทยเรียกว่า การปอบสิง ส่วนทางภาคอีสาน ปอบเข้า อันที่จริงแล้ว อันเดียวกันนั่นแหละครับ เข้าสิงยังไงล่ะ เวลาปอบเข้านั้นมีอาการต่างๆ กับบางคนร้องโอดโอยโวยวาย บ้างก็ร้องห่มร้องไห้ บ้างก็คุบคงคุบคานไปในทันทีทันใด บางคนมีอาการดังกล่าวเลย แต่การเจ็บป่วยเป็นอยู่แล้วก็ทรุดลงหนักไปทันทีได้เหมือนกัน บางคนก็จะรู้ว่าปอบเข้าสิง เวลาก็ผ่านไปตั้งวันสองวันแล้ว ที่รู้ว่าปอบเข้าสิงนั้นเพราะผีปอบมันจะออกจากปากเอง คือมันบอกว่ามันจะกินคนนั้นคนนี้ แต่บางทีมันไม่ออกปากเลย ต่อเมื่อพากันสงสัย ก็จัดวิธีการไล่ปอบขึ้นได้ออกจากปาก ปอบชนิดนี้เรียกว่าปอบกักกือ คำว่ากือคือคำว่าใบ้ ไล่ปอบ เมื่อรู้ว่าปอบสิงใครแล้ว การไล่ปอบก็จะเกิดขึ้น วิธีไล่ปอบนั้นมีอยู่หลายวิธีด้วยกัน เช่นคั่วพริก ให้ควันเข้าจมูก แทงด้วยว่าน นำสัตว์ที่น่าเกลียดน่ากลัว บางชนิด เช่น คางคก ตุ๊กแกเป็นต้น วิธีนี้ส่วนมากจะใช้กับผู้หญิง แต่ส่วนมากแล้วมักจะไล่ด้วยคาถาอาคม ซึ่งมีหมอผีไล่โดยเฉพาะ ตามปกตินั้นเมื่อได้ชัดแน่ชัดว่าใครถูกปอบสิงเข้าร่าง แล้วมักจะมีการไถ่ถามกันก่อนว่าแกเป็นใคร มาจากไหน มาทำไม ตลอดถึงเรื่องอื่นๆที่ต้องการรู้ เช่น โกรธเคืองเขาเรื่องอะไร เรียนอะไรมา ถึงได้มาเป็นปอบ เคยกินคนมาแล้วกี่คน ดังนั้นเป็นต้น เสร็จแล้วก็ลงมือไล่ตามพิธีของหมอแต่ละคน แต่อาจารย์บางคนจะเลือกผูกข้อมือข้อไม้ แล้วใช้เฆี่ยนตีด้วยหวาย แทงด้วยว่าน หรือไม้เท้าสำหรับไล่ปอบตามส่วนต่างๆของร่างกาย กำราบด้วยเสียงอันดังว่า แก มึง จะออกไม่ออก ถ้าไม่ออกกูจะเอามึงตาย อย่างนี้จนกว่าปอบจะนอม จำนนและรับปากว่าจะออก อาจารย์บางคนขลังนักเรื่องไล่ปอบ พอปอบเข้าใคร ไปตามอาจารย์มา อาจารย์ไม่ทันถึงขึ้นบ้าน เพียงปอบได้ยินเสียงทางนี้ ก็เปิดหนีไปแล้ว นอกจากการไล่ปอบแล้ว ยังมีการกันปอบอีก การกันปอบนั้น กันด้วยเวทมนต์คาถาอาคม โดยต้องการไม่ให้ปอบเข้ามีพิธีกรรมคาถาเอาเอง หรือไม่ก็ให้อาจารย์เสกด้ายผูกข้อไม้ข้อมือ หรือตรึงไว้รอบบริเวณบ้านเรือน ที่ปอบชอบมาแวะมาเยี่ยมบ่อยๆ ปอบพ่าย เมื่อปอบยอมจำนนต่อด็อกเตอร์ปอบแล้ว ก็จะออกหนีไป วิธีออกหนีไปมีอยู่สองวิธี คือด้วยการไปถ่ายอุจจาระหรือปัสสาวะ และด้วยการอาเจียน เมื่อทำอย่างใดอย่างหนึ่งในสองอย่างแล้วนั้น คนที่ถูกปอบเข้าก็จะมีอาการเหมือนคนปกติธรรมดา สำหรับเรื่องเล่าเกี่ยวกันกับปอบก็ได้จบลงแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้พบกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ